น้องน้อยมา น้องมา มา มาลูกมา แม่ให้กินมา แม่ให้กิน อุ้ยสีเหมือนใช่เลยทุกคน หางเขายาวมากอะทุกคน อันนี้มาที่รถนะ ให้น้องกินเลย ซื้อให้ใช้8ซอง ให้น้องกินไปซองหนึ่งคงไม่เป็นไร มา มาไปลูกไป ใช่น้อย น้องได้กินด้วย อ่ะ มาไป กินนะครับลูก ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียทุกคน ถ่ายซิตัวผู้ตัวเมีย วันนี้วันหยุดนะ วันนี้วันที่7แหม่มก็ลงไปจ่ายบัตรเครดิต ลงไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ามาม่าค่าอื่นๆนะคะทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีวันที่7นางฟ้าใจดีใช่ไหมทุกคน นางฟ้าของแมว สงสัยเขาก็ไม่เคยได้กินเนาะทุกคนเขาไม่เคยได้กินอาหารเปียกนะ แหม่มลลิศานะทุกคน อ่ะ แม่จะป้อนให้หนูจนหมดอ่ะ ให้หนูจนหมดนะลูกนะ ให้มาให้จนหมดนะคะ อร่อยใช่ไหมลูก หนูไม่เคยได้กินใช่ไหม เขาน่าจะไม่เคยได้กินแหละทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นแมวเราเลี้ยงเราอาจจะแบบซื้อให้กินบ้าง เหมือนใส่ใช้เขาก็จะได้กินแบบประมาณนี้ตลอดเนาะ แต่นี่น้องแมวจรเนาะ น้องแมวที่แบบ คือบางทีอาจจะไม่ใช่แมวจร อาจจะเป็นแบบมีคนใจดีคอยให้อาหารอะไรอย่างนี้ แต่คือเขาก็ไม่ได้ให้แบบประมาณนี้เนาะทุกคน อุ้ยหนูกินใหญ่เลย อยากได้ไปเลี้ยงนะทุกคน แต่นะอย่างว่าทุกคน คือวันนี้แหม่มก็จ่ายค่าโครงการ คือใช้คือมันผิดกฎเนาะ มันผิดกฎเราก็เลยแบบจ่ายไปเดือนละ200เราก็รู้สึกแบบนิดนึง เพราะว่าห้องเราเองเนาะทุกคน แต่ว่ากฎก็คือกฎเราก็ทำตามนะ น้องมา น้องแมวอร่อยมากเลยทุกคน เขาเหมือนใช้เลย แต่ว่าหางเขายาวเห็นปะ หางเขายาวใช้เป็นแมวหางกุด อร่อยไหมลูก แม่จะยังไม่ได้เปลี่ยนที่นอนเลยทุกคน วันนี้แบบนะ หยุดทั้งวัน ได้ซักผ้า ลุกทำกับข้าวให้ป้าป๋า ให้คุณชาย อ้าว โอ้ย กินไปลูก ทำแบบ
น้องผีไหมคะลูก
แม่ดูขี้แมวดิ
ควายกินข้าวแล้วขี้แมว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อ่ะ มามาไปลูกไป จะหมดแล้วอ่ะทุกคน ก็ ถ้าใครยินดีที่จะแบบช่วยเหลือเหมือนแหม่มแบบเจอโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกแหม่มได้นะ ถ้าแหม่มเจอแบบน้องแมวที่แบบอย่างนี้ประมาณนี้ แหม่มก็จะให้เขานะทุกคน อ่ะ ที่ไม่อยากเทกับพื้นก็อยากป้อนกับมือ อ่ะ เหลืออีกนิดนึงลูก เหลืออีกนิดนึง อีกนิดนึง หม่ำอีกนิดนึง หม่ำอีกนิดนึง หม่ำอีกนิดนึงลูก อุ๊ย หล่นกับพื้นอ่ะทุกคน นี่ ถือว่าเราก็ใจดีเนาะ อิ่มใช่ไหมลูก นี่นะคะ 18 บาท ก็ถือว่าช่วยได้หนึ่งมื้อนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่จะแวะเข้ามานะ